ประเทศไทยนะครับแล้วเขาให้มานะครับเขาจะได้รู้ว่าพวกเราเดือดร้อนกันแค่ไหน ตรงนี้ที่เราไม่นะครับไปลึกกันนี้เราก็จะจมน้ำตายกันนะครับเราอยากให้รัฐบาลช่วยพวกเราร้อยปี ร้อยร้อยปีมาแล้วเราไม่เคยเรียกร้องกันนะครับไม่แต่ณเวลานี้พวกเราไม่ไหวแล้วท่วมทุกปีทุกปีนะครับเราอยากให้รัฐบาลช่วยนะครับไป เราเรียกร้องอะไรกัน เราเราเดือดร้อนกันนะครับตอนนี้พวกเราไม่มีใจกันเมื่อเราเดือดร้อนกันก็ต้อง จริงๆแล้วในหลวงท่านนะครับ
ไฟกันน้ำมัน
ปีมาแลกกับความเสียหายพวกเราที่ลูกหลานพวกเราจะกินอยู่ไปวันวันหนึ่งนะครับพี่น้องครับฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ต่อต้านด้วยแล้วกันถ้าใครต่อต้านการสร้างแก่งเสือเต้น ก็มาดูหน้านี้นะครับอย่าไปคุยหน้าแล้ง นะครับเวลาหน้านี้หดหัวกันหมดพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำท่วมมากกว่านี้เราจะรวมตัวกันมากกว่านี้ได้ไหม นะครับเดี๋ยวเราจะรวมตัวไปที่อำเภอ พาพี่น้องพิจิตรที่เดือดร้อนมารวมกันมากกว่านี้ขอบคุณลูกๆและหลานพวกเราที่มานะครับต่อไปนะลูกหลานพวกเรา
มันเน่าอะไร
นี่เราชาวนาไปกว่าผู้ว่ายังลงเลยอ่ะเออ
เอาหนูขอแรงลงหน่อยเร็ว
เออถอนข้าวขึ้นมาดูบ้าง
มีใครลงมาอีกเอ้า ลงมาอีกดิลงไปอีกใครจะลงอ่ะ
เอาเคยถูกน้ำท่วมเหรอ
เสียไหมข้าวอย่างเงี้ย
เสียเน่าแล้ว เน่าแล้วเนี่ยกำลังเน่าเลยเนี่ยเหม็นแล้วเนี่ย
เอ๊ะว่าขนาดนั้นเลยเหรอ